เอาละครับเราจะไปกันที่หัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่คุณจุลพันธ์
คนล่าสุด
อมรวิวัฒน์
อมรวิวัฒน์นะคะ สวัสดีค่ะ ท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ครับพี่
ค่ะ
ครับครับคุณจุลพันธ์ถามตรงๆอย่าโกรธนะ
อืม
ครับ
เห็นหน้าเห็นตาหัวหน้าเลขากรรมการบริหารชุดใหม่ของพรรคเพื่อไทยแล้ว ในแวดวงการเมืองเขาวิจารณ์กันว่าแสดงว่าตระกูลชินก็ยังไม่ยอมปล่อยมือ
จะตอบยังไงดีคะ
จะตอบอย่างไรดี
เจอคำถามแบบนี้ เชิญค่ะ
เอ่อคงคงไปแก้ไขความคิดคนอื่นลำบากนะครับ แต่ว่าเราก็ยืนยันว่าเรามีการยกเครื่องมีการปรับเปลี่ยนจริงๆนะครับ คนภายในตระกูลชินวัตรก็ไม่ได้มามีความเกี่ยวข้องในเรื่องของการบริหารจัดการพรรคแต่อย่างใดนะครับ วันนี้เนี่ยก็เรียนเลยนะครับ ความสัมพันธ์เนี่ยเป็นเรื่องของทางใจแล้วก็ความผูกพันครับ
ครับ
แต่ในส่วนของการบริหารจัดการพรรคเนี่ยเรามีความเป็นอิสระ
ครับ
นะครับ
ครับครับ แต่เขาก็พูดกันนะ คุณประเสริฐเข้ามาเป็นเลขาพรรคครั้งนี้ก็มาจากเฮียเพ้งเฮียเพ้งก็มาจากคุณทักษิณนะเขาพูดกันอย่างนั้น ดังนั้นเขาจึงวิจารณ์กันว่าแสดงว่าตระกูลชินยังไม่ปล่อยมือแล้วมันจะ re-engineering แล้วมันจะ reform แล้วมันจะยกเครื่องกันได้อย่างไงยังสงสัยกันอยู่
เราเรามีแนวทางอยู่ครับผมผมผมเรียนพี่ดนัยประเด็นอย่างนี้ครับว่า
ครับ
การยกเครื่องครั้งนี้แล้วก็การ เลือกสรรกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่รวมถึงหัวหน้าพรรคเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เป็นคนในทั้งหมดนะครับพวกผมยังไงก็ใช้คนในครับเพราะว่าต้องเป็นสมาชิกในปัจจุบันแล้วก็มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวนมากที่จะต้องเข้ามาบริหารจัดการกันนะครับมันก็ต้องเป็นคนที่อยู่ในแวดวง
ครับครับ ครับ
เดิมๆที่เรามีอยู่นั่นแหละนะครับแต่ยืนยันครับว่าทุกคนมีอิสระทางความคิดแล้วก็มีความตั้งใจในการที่จะมาปรับเปลี่ยนยกเครื่องพรรคในครั้งนี้
อืม ครับ
นะครับ
ครับ แต่ว่าหน้าตาของคณะกรรมการคณะกรรมการบริหารในภาพรวมนะมันก็เดิมๆทั้งนั้นนะนะมันจะมีความคิดใหม่ๆหรือจะมีวิถีใหม่ๆได้อย่างไรกันเนี่ย
จริงๆแล้วเป็นการผสมผสานหลายรุ่นนะครับถ้าดูดีๆนะครับดูภาพจากที่ขึ้นจอนี้ก็ได้นะครับมีการผสมรุ่นต่อรุ่นมีการผสมในเรื่องของภูมิภาคที่เป็นสัดส่วนที่ดีนะครับเข้ามาทั้งหมดเนี่ยเพื่อที่จะต้องเรียนอย่างนี้ครับเพราะพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ใช่พรรคของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งโดยเฉพาะนะครับเราเป็นพรรคของคนไทยทั้งประเทศมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นกระบวนการในการบริหารจัดการเพื่อที่จะขับเคลื่อนไปสู่การเลือกตั้งกระบวนการในการที่จะดึงเอาคะแนนของพี่น้องประชาชนกระบวนการที่จะออกนโยบายที่ตรงกับพี่น้องประชาชนเนี่ยตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญของพวกเราเพราะฉะนั้นเนี่ยการผสมผสานจากทุกฝ่ายทุกเหล่าเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นดูอย่างเช่นโฆษกพรรคนะครับคุณศึกสิทธิ์เนี่ยเห็นไหมครับว่าเป็นกลุ่มคนที่มาจากเทคโนแครตมาจากกลุ่มที่เป็น
ครับครับ ครับ ครับ
think tank ที่เราดึงขึ้นมาแล้วก็เอามาเป็นคนแถวหน้าเพื่อที่จะทำงานในการที่จะขับเคลื่อนด้านการสื่อสารนะครับในส่วนของรองหัวหน้าพรรคเนี่ยมีรองหัวหน้าพรรคที่มาจากแต่ละภาคมีรองหัวหน้าพรรคที่มาจากกลุ่ม มวลชนเช่นพี่ก่อแก้วพี่กุลทองนะครับทั้งหมดเนี่ยเป็นส่วนผสมที่ลงตัวครับผมเชื่อว่าอย่างนั้น
ครับ โอเค ทุกส่วนผสมที่คุณจุลพันธ์ไล่มาทั้งหมดก็เดิมๆก็เดิมๆอยู่นั่นแหละมันไม่มีอะไรใหม่มันไม่มันมันไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะเนี่ย
มันเปลี่ยนภายในครับผมไม่แน่ใจว่าพี่ดนัยคาดหวังอะไรนะครับจะให้เป็นคนนอกมาเป็น กรรมการบริหารถ้าไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคก็เป็นไปไม่ได้ครับมันเป็นเรื่องปกติครับ
อืม
ค่ะ
อืม
ในนโยบายหรืออะไรต่างๆ ต้องยอมรับนะคะว่าในสมัยอดีตเนี่ยนโยบายอะไรที่ออกมาแล้วว้าวๆโดนใจประชาชนจะมีอะไรออกมาแบบนั้นไหม แต่ในขณะเดียวกันดูผลโพลและเพื่อไทยก็ดูอาการหนักเหมือนกันนะคะ คิดยังไงคะ
เออผมยังมองแตกต่างนะครับคุณอมรรัตน์นะครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
วันนี้เนี่ยผมเรียนเลยว่าถามว่าเป็นภาวะปกติหรือไม่สำหรับพรรคเพื่อไทยนะครับเป็นภาวะที่ก็เรียกว่าเราก็อยู่ในภาวะที่เพลี่ยงพล้ำนะครับเพราะว่าเราพ้นจากการเป็นรัฐบาลมาเป็นฝ่ายค้านนะครับแต่อย่างไรก็ตามการทำงานยังมีความเข้มแข็งนะครับแต่ผมเรียนว่าในส่วนของตัวพรรคเองเนี่ยนะครับเราผ่านเหตุการณ์ลักษณะนี้มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การปฏิวัติรัฐประหารสองครั้งการที่นายกรัฐมนตรีของเราถูกถอดถอนโดยวิธีการซึ่งไม่เป็นไปตามกลไกของประชาชนนะครับหลายสิ่งหลายอย่างที่มันผ่านมาเนี่ยนะครับเราผ่านมันมาเราล้มแต่เราลุกมานะครับครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่เราพยายามที่จะถูกกดให้อยู่กับพื้นนะครับแต่เรายืนขึ้นสู้ครับผมยืนยัน
อืม
โอเค
ค่ะ
แปลกใจนิดนึงทำไมบทบาทของคุณสุริยะ จึงหายไปจากจอเรดาร์ดื้อๆ
เอ่อไม่ได้หายไปไหนครับคุณสุริยะยังมีความใกล้ชิดกับพวกผมแล้วก็ทางพรรคอย่างเหนียวแน่นครับท่านเป็นคนที่แสดงความมั่นใจอย่างมากนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการเลือกตั้งครั้งหน้าว่าเราจะต้องถึงตัวเลข สมาชิกสองร้อยคนให้ได้นะครับท่านมีความมั่นใจเพราะว่าท่านเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน สมาชิกที่ลงพื้นที่อย่างอย่างต่อเนื่องนะครับแล้ว
ครับครับ
ค่ะ
ก็ทำงานกับพี่น้องประชาชนใกล้ชิดนะครับท่านเนี่ยรู้ดีครับว่าวันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีวิกฤตอย่างไรก็ตามเนี่ยประชาชนที่ยังสนับสนุนพรรคเพื่อไทยยังคงมีอยู่ครับแล้วก็ยังเหนียวแน่นนะครับมันขึ้นอยู่กับพรรคเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับพรรคเองที่
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
จะต้องทำงานเพื่อที่จะ
ครับ ครับ
จูงใจให้กับประชาชนกลับมาอยู่กับเราให้มากที่สุดครับ
ครับ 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 ครับ
อืม
ที่บอกว่าคุณสุริยะยังอยู่ ในโครงสร้างใหม่ที่จัดกันขึ้นมา คุณสุริยะแกอยู่ตรงไหนครับ
เป็นผอ.การเลือกตั้งครับผม ยังคงเป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งอยู่ครับแต่ผมเรียนว่าท่านสุริยะเนี่ยท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมมาเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยจะให้ท่านเป็นเลขาก็คงไม่ใช่นะครับเพราะว่าท่านก็เป็นเอ่อเรียกว่าเป็นปูชนียบุคคลของพรรคไปแล้วนะครับท่านก็ยังอยู่ในแวดวงแล้วก็คอยให้คำแนะนำนะครับสุดท้ายคงจะมีลักษณะของกรรมการยุทธศาสตร์ขึ้นมาซึ่งท่านก็คงจะต้องเป็นหนึ่งในนั้นที่จะต้องบริหารจัดการให้ข้อคิดแล้วก็ไกด์ในเรื่องของทิศทางการบริหารจัดการการต่อสู้ทางการเมืองต่อไป
แต่ ครับครับเอาละครับก็ขอเป็นกำลังใจคุณจุลพันธ์งานหนักหน่อย
ค่ะ
ครับผม
ขอบพระคุณ
ครับก็เชื่อมั่นครับว่า
ขอบพระคุณครับ
ค่ะ
พรรคเพื่อไทยยังมีความแข็งแกร่งครับแล้วเราจะกลับมาให้ได้ครับเราจะเป็นรัฐบาลที่
ครับ
ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนครับ
ครับครับขอบคุณมากครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะ หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ขึ้นมาตอนนี้ก็ต้องเหนื่อยมากๆแหละ
หนึ่งตระกูลชินปล่อยมือจริงไหม
อืม
สอง
เขาเชื่อว่าไม่ปล่อย
ในสถานการณ์ที่เขายังเชื่อกันว่ายังไม่ปล่อยมือพรรคเพื่อไทยจะไปต่ออย่างไรภายใต้แนวคิดที่พยายามพยายามจะยกเครื่องพยายามพยายามที่จะ re-engineering reform แต่ด้วยความเคารพส่วนผสมของคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ ที่ออกมาหน้าตาได้เห็นกันหมดแล้ว
ค่ะ
มันมันก็เดิมๆนะ
<laughs>
อ่ะพักสักครู่
เป็นตัวแทน <laughs> ประมาณนั้นพักสักครู่ค่ะ
พักสักครู่
เดี๋ยวช่วงหน้าว่ากันต่อค่ะ